แมนยูหรือทีมไหนๆทำไม่ได้แต่ท็อดด์ โบห์ลีทำได้ ซันสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าเชลซีทีมดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังมีแผนจะคว้าตัวมอยเซ่ไกเซโดมิดฟิลด์ตัวเก่งของไบรตันดีกรีทีมชาติเอกวาดอร์มาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ มีข้อมูลเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้เชลซีถูกปฏิเสธข้อเสนอ 60 ล้านปอนด์ในการคว้าตัวไกเซโดไปแล้วเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดมีรายงานว่าเชลซียื่นข้อเสนอครั้งที่ 2 ซึ่งครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า 80-100 ล้านปอนด์ 3.5-4.4 พันล้านบาท และมีแนวโน้มที่จะสามารถคุยจบดีลนี้ได้ในไม่ช้านี้สำหรับมอยเซ่ไกเซโดในวัย 21 ปีเท่านั้น มีค่าตัวที่ได้รับการประเมินจาก Transfermarkt อยู่ที่ 75 ล้านยูโร 2.8 พันล้านบาท โดยผลงานในซีซั่นที่ผ่านมาทำไป 1 ประตู 1 แอสซิสต์จากการลงเล่น 43 เกมในทุกรายการ และมีสัญญาอยู่กับทัพนกนางนวลนานถึงปี 2027 เลยทีเดียว